มาถึงช่วงมาดามสุนะคะฮั่นกับแกงส้มค่ะเขามีการแข่งกันโชว์ของดีดูดีกว่าว่าใครจะเด็ดกว่ากัน
เรียกเสียงฮือฮาจากเก้งกวางบ่างชะนีได้ไม่น้อยเลยนะคะสำหรับการถอดเสื้อโชว์หุ่นแซ่บๆของสองหนุ่มเพื่อนซี้ Kaeng Som-ฮั่น ซึ่งภาพของหนุ่มคนหลังเนี่ยมันช่างเซ็กซี่เกินบรรยาย ถึงขนาดน้องเลิฟยังออกปากแซวเลยแหละค่ะ
ผมนี่โชว์เบาๆของคนนี้นี่แทบจะเห็นไปแล้วว่า โอ้โห โอ้โห
คือตอนแรกไปผมก็งงมากว่า เอ๊ะพี่เขาบอกว่า เนี่ย พี่เขาสั่งให้ใส่แค่ชิ้นเดียวนะแล้วก็แบบอ๋อโอเคโอเคใส่กางเกง เดินไปถึงปุ๊บอาฮั่นถุงเท้าอาฮั่นถุงเท้า พี่ถุงเท้ามันทำไมอ่ะ <laughs> ชิ้นเดียวเขาบอกเนี่ยคนละชิ้น แล้วผมใส่ถุงเท้าผมจะไปใส่ตรงไหน
อย่ามาไม่รู้สิคะว่าใส่ตรงไหน เดี๋ยวมีคนอาสามาช่วยใส่ให้เยอะแยะ จะหาว่ามาดามไม่เตือนไม่ได้นะ